สนั่นเกินพิกัดนะคะ ออกรถวันนี้ฟรีน้ำมัน 6 เดือนนะคะ อยากได้คันไหนบอกได้เลย เดี๋ยวจัดให้ สวัสดีค่ะ สนั่นเกินพิกัด น้ำมันฟรี 6 เดือนนะคะ อยากได้คันไหนบอกได้เลย เดี๋ยววันนี้พาชมนะคะ โปรโมชั่นสุดโหดนะคะ บอกเลยผ่อนเริ่มต้น 4,000 บาทเท่านั้น โปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ เดือนกุมภาพันธ์นะคะกำลังจะหมดไป แต่วันนี้กุ้งเอาโปรโมชั่นดีๆมาเสนอนะคะ เฉพาะ 26 และ 27 นี้เท่านั้นนะคะ ใครฟังอยู่นะคะ ฟังดีๆนะคะ ฟังดีๆ น้ำมันกำลังแพงนะคะ เราจะไม่มีโปรโมชั่นอะไรดีไปกว่านี้แล้ว ตอนนี้น้ำมันกำลังแพง กุ้งก็เลยเอาโปรโมชั่นนี้มาให้นะคะ แถมฟรีเลยน้ำมัน 6 เดือนนะคะ ลูกค้าผ่อนแต่ค่างวดรถ ออกรถไปผ่อนแต่ค่างวดนะคะ น้ำมันเรากฤษฎากู๊ดคาร์เราจ่ายให้ มาตามมาค่ะ นะคะ เดินตามเข้ามาก็จะเห็นกระบะเชิงพาณิชย์เยอะมาก ต่างๆนานาเชิงพาณิชย์เยอะมากนะคะ เราต้องหาทางเดินเข้าไปสักซอกหนึ่ง อุ้ยเดินไม่ได้ ซอกนี้ค่ะ ซอกนี้อุ้ยเดินไม่ได้
มาข้างแท็กซี่
ซอกนี้ค่ะ เดินตามมาเลย นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศของบริษัทกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ โชว์รูมรถมือสองอาณาจักรรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในเส้นกาญจนานะคะ ตอนนี้สต็อกมากกว่า 600 คัน ไม่มีที่เดินแล้วอะนะคะ มีตั้งแต่โม่งน้อยนะคะ ปี 2014 รถตู้คอมพิวเตอร์นะคะ มีตั้งแต่ปี ไปจนถึงปี 2020 All New นะเราก็มีนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะในไลฟ์สดนี้เราจะพามาชมนี่เลย รถกระบะเชิงพาณิชย์เป็นรถห้องเย็น ใครอยากจะได้นะคะ ฟังไลฟ์สดนี้ดีๆ ได้นะ ฟังไลฟ์สดนี้ดีๆเลยนะคะ โปรโมชั่นแถมฟรีให้เลยนะเดือนนะคะ เยอะมาก เดี๋ยวจะเริ่มจากเจ้าคันนี้ก่อนนะคะพี่ตะกล้องอยู่ด้านนี้เลยจ้ะ นี่ ความสูงคันนี้สูงมากนะ ความสูงพิเศษ2 เมตร 10นะคะ คันนี้เป็นรถตู้เย็นนะคะ ความสูงพิเศษ เอาไปวิ่งงานนะ บอกเลยว่าคุ้มมากนะคะ ราคาก็ถูกมาก Isuzu D-Max นะคะ ตัวนี้เครื่อง 1,900 ซีซี ฟังไม่ผิดนะ เครื่อง 1,900 ซีซีนะคะ เป็นตัวสเปค B ปี 2019 ราคา 549,000 บาท จำทะเบียนเลยนะ 7880 นะคะ 7880 คันนี้อะไรบ้างนะ 1 ได้ห้องเย็นที่ทำอุณหภูมิติดลบ 20 องศาขึ้นนะคะ ติดลบการันตีเลย 20 องศาต้องมีนะคะ และความสูงพิเศษ2 เมตร 10 พี่ตากล้องเข้าด้านนู้นได้เลยไหมคะ เข้ามาดูภายในกันนะคะคันนี้มีดีอย่างไรนะคะเอาง่ายๆว่าคันนี้นะคะกฤษฎากู๊ดคาร์เราสามารถจัดเต็มยอดจัดได้เลยผ่อนสูงสุด72งวดนะคะเริ่มต้นอยู่ที่ 10,000 บาทเท่านั้นคันนี้นะคะเป็นรถห้องเย็นนะคะทำความเย็นติดลบ20 องศานะคะเป็นตัวหัวเดี่ยวไฟใหม่ minor change เรียบร้อยแล้วเครื่อง 1,900 ซีซีใครหาอยู่คุ้มค่าที่สุดดูสภาพได้เลยนะคะรถใหม่มากๆไม่แค่หลักแสนต้นเท่านั้นใครหาอยู่นะคะอุปกรณ์ทำความเย็นยังใช้งานได้ปกติครบทุกอย่างและที่สำคัญโปรโมชั่นนะคะจองทำสัญญาเพียงแค่ 1,200 บาทนะคะได้เลยโปรโมชั่นเฉพาะ 26-27 นี้เท่านั้น 26-27 กุมภาพันธ์เท่านั้นนะคะรับโปรโมชั่น น้ำมันฟรี 6 เดือนนะคะ อยากโปรโมชั่น จองภายใน 26-27 นี้เท่านั้น อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูภายในกันนิดนึงนะคะตู้ใหม่มากไม่เหมือนรถมือสองเลย อ่ะให้ดูเลยนะคะเดี๋ยวเพิ่งจะขึ้นไปให้ดู แป๊บหนึ่ง วางอาวุธก่อนนะคะ อึ๊บ นี่ ความสูงพิเศษนะคะภายนอกเนี่ยรวมแล้ว2 เมตร 10แต่พอยืนข้างในเนี่ยก็ประมาณ108 108 109นะคะใครหาอยู่ก็คือบรรทุกได้เลยออกไปวิ่งงานได้เลยนะตอนนี้คือบอกเลยว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพเดียวที่ โควิดไม่มีผลกระทบนะคะโควิดไม่สามารถทำอะไรได้เพราะว่า รถห้องเย็นนะคะหรือว่ารถโดยสารต่างๆนะคะวิ่งงานได้ตลอดเลย สังเกตง่ายๆโควิดที่ผ่านมานะคะไม่มีงานกระบะเชิงพาณิชย์นะคะพวกรถห้องเย็นรถห้องตู้ทึบอย่างเงี้ยไม่มีแบบว่าหยุดงานนะงานก็คือมีตลอดนะคะงานเดินตลอด อุ้ยอุ้ยอุ้ย อึ๊บ อ่ะและสำหรับใครที่สงสัยนะคะเดี๋ยวแจ้งนิดนึงนะคะ กุ้งบอกเลยว่ารถกระบะห้องเย็นนะคะทำรายได้นะคะมากกว่า 60,000 บาทต่อเดือนก็คือรายได้ที่ลูกค้าจะหาได้หักลบค่าน้ำมันนะคะ กำไรเหนาะๆเลยเดือนละ 60,000 ลูกค้าได้แน่นอนนะคะตรงนี้ซึ่งผ่อนรถเดือนละ10,000ต้นนะคะและที่สำคัญโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะวันที่ 26-27 นี้เราแถมฟรีให้น้ำมัน 6 เดือนนะคะเข้ามาทำสัญญาได้เลยทำสัญญาเริ่มต้น 1,200 บาทไม่มีอะไรคุ้มค่ากว่านี้แล้วนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึ่งกันบ้างนะคะใครอยากได้สเปคอะไรเพิ่มเติมสอบถามได้เลยย้ำราคาอีกนิด 549,000 บาทผ่อนเริ่มต้น 10,000 ต้นเท่านั้นผ่อนเริ่มต้น 10,000 ต้นนะคะทำโปรโมชั่นนี้รีบเลย มาหลังจากดูอีซูซุเสร็จนะคะเรามาดูโตโยต้ากันบ้าง ชมคันนี้ มาคันนี้นะคะ ราคาจะถูกลงมาหน่อย ผ่อนสบายๆนะคะ ประมาณ 8,000 ปลาย 9,000 ต้นนะคะ คันนี้ Toyota Hilux Revo เครื่อง 2,800 ซีซีนะคะกำลังเครื่องดีมากๆ 2,800 ซีซี ปี 2017 ตัว Single J นะคะ ตัว Single J Plus นะคะ เป็นตัวที่เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะคะ ตัวท็อปสุด อ่ะ ตัวนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ 9,000 บาทเท่านั้น ไมล์แค่ 70,000 โล ไมล์ 70,000 โลนะคะ ออกรถ 27 28 นี้26 27 นี้นะคะทำสัญญาไว้เลย 1,200 บาท จัดไฟแนนซ์เมื่อไหร่ก็ได้ แต่เราจัดโปรโมชั่นให้แถมฟรีน้ำมัน 6 เดือนนะคะ เข้ามาแล้วคอมเมนต์ได้เลยจำทะเบียนเลยนะ 8649 นะคะ 2 พอพุเท่าจอจาน 8649 กรุงเทพมหานครนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้าง คันนี้ความสูงด้านในน่าจะประมาณ 105 106นี่เข้ามาด้านในนะคะ ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะคะ แม้กระทั่งเพดานก็ไม่มีรอยจงรอยเจอ ไม่มีรอยสกปรกเลยนะ เบาะก็คือดูดีเลยใน segment นี้นะคะ ซึ่งเป็นรถตอนเดียวได้มาเกียร์เป็นเกียร์ 5 speed นะคะ ของ Toyota Revo เป็นกระจกปรับไฟฟ้าแล้ว เพราะว่าเป็นตัว J Plus ไมล์ 75,232 กิโลนะคะ ณ วันนี้นะ อ่ะ ความเย็นติดลบเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาดูภายในตู้ นี่ บอกเลยว่า สภาพไม่ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะคะ ไปวัดไปวาพ่อแม่ไม่ว่านะคะคันนี้สวยงามตามท้องเรื่องเลย อ่ะ เดี๋ยวกุ้งก็จะขึ้นไปให้ดูอีกเช่นกันนะคะคันนี้ เดี๋ยววางอาวุธก่อน มาจะวัดให้ดูเลยนะคะ กุ้งสูง 155 นะ เข้ามายืนในตู้นี้ได้ไหม ยืนแล้วหัวติดนะคะ แสดงว่าคันนี้น่าจะประมาณ 150 ความสูง1เมตร50นะคะ ใครดูอยู่จำไว้เลย คันนี้ความสูง1เมตร50ยังไม่เก็บรายละเอียดนะคะ ให้ดูสภาพนี้เลย ลูกค้าจะเอาไปวิ่งขนน้ำแข็งหรือวิ่งงานก็ได้นะคะ ช่วงนี้งานเยอะมาก ถ้าเป็นงานเกี่ยวกับรถห้องเย็นนะคะ มาสำหรับใครที่สนใจนะ รีบเลยนะคะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ ย้ำราคากันอีกนิดนึงนะคะ คันนี้ราคา 479,000 นะคะ เป็นตัว Toyota Hilux Revo เครื่อง 2008 นะ ย้ำเครื่อง 2008 ใครหาอยู่นะคะ ปกติเนี่ยทั่วไป Revo ก็จะ 2.4 2.4 แต่คันนี้เครื่อง 2.8 ปี 2017 นะคะ สามารถกู้เต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ รถกระบะห้องเย็นนะคะ ติดลบสามารถกู้เต็มฟรีดาวน์ได้ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะคะ อย่าลืมนะคะ โปรโมชั่นของเรายังอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ อ่ะโอเคมาต่อกันนะคะ อย่าลืมนะโปรโมชั่นตอนนี้นะคะจองรถนะคะ ทำสัญญาเลย 1,200 บาทเราส่งเซ็นทั่วประเทศไทยเลย3จังหวัดชายแดนภาคใต้เราก็มีเซ็นนะคะลูกค้าอยู่จังหวัดไหนเรามีบริการส่งรถฟรีทั่วประเทศนะคะผ่อนเริ่มต้นตั้งแต่ 4,999 บาทมีรถทุกประเภทนะคะตอนนี้รถสต็อก600กว่าคันดอกเบี้ยถูกนะคะบัตรประชาชนใบเดียวก็ออกรถได้แล้วนะคะสำหรับลูกค้ามีเครดิตนะคะเช็คเครดิตไม่เกิน30นาทีรู้ผลเลยนะคะ อ่ะ จองรถนะคะเฉพาะวันที่ 26 27 นี้นะคะรับโปรโมชั่นน้ำมันฟรี เดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึ่งกันบ้างค่ะ
แต่คราวนี้พี่ต้องเข้าฝั่งนี้นะฝั่งนู้นเปิดไม่ได้หรอก
สุดท้ายนะคะของรถห้องเย็นนะซึ่งกฤษฎาไม่ได้มีแค่นี้นะแต่ให้ดูก่อนว่าเราจอดรถตู้เต็มหมดเลยนะคะรถห้องเย็นเราอยู่โซน2อีกเป็น10 10คันเลย นะคะรถห้องเย็นเราอยู่โซน2อีกเป็น10 10คันเลย เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะจะมาให้ดูออเดอร์แบบเซิร์ฟ3คันนะคะคันนี้นะคะ Toyota Hilux Revo เครื่อง 2,400 ซีซีปี 2019 เป็นตัว J พัทเช่นกันค่ะตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปสุดกระจกไฟฟ้านะคะ อ่ะไมล์น้อยมาก 40,000 โลราคาย้ำอีกรอบหนึ่ง569,000 บาท 569,000 บาทได้ไมล์ 40,000 โลนะคะภายในตู้ใหม่มากๆความสูงประมาณ 1.50 เมตรนะคะเดี๋ยวให้ชมภายในกันเลย พี่ตะก้องเชิญเลยค่ะเข้าไปได้เลย รถสวยจริงๆนะคะและที่สำคัญโปรโมชั่นออกรถเดือนกุมภาเฉพาะ 26 27 นี้นะคะเรามาไลฟ์สดให้ฟังเลยรับไปเลยโปรโมชั่นจองในวันที่ 26 27 รับของกำนันเลยนะคะเติมน้ำมันฟรี 6 เดือนลูกค้าผ่อนค่างวดรถอย่างเดียวลูกค้าผ่อนค่างวดรถอย่างเดียวคันนี้เป็นเบาะหนังแล้วด้วย นะคะติดตัวทำความเย็นขึ้นอุณหภูมิครบปกติทุกอย่างเลย เดี๋ยวเราไปดูภายในตู้กันบ้างค่ะ มานะคะรถห้องเย็นมือสองได้สภาพนี้ถือว่า ก็เรียกว่าพอสวยแล้วนะไม่ถือว่าขี้เหร่ ไม่ถือว่าเป็นคนที่ขี้เหร่นะถือว่าเป็นคนที่ก็สวยอยู่ในระดับหนึ่ง นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคันนี้ข้างในสูงประมาณ 1.50 เมตร 50นะคะทะเบียนจำไว้เลย2ทพุท่าวแหวน3043นะคะ อ่ะ เดี๋ยวปิดก่อน เมนสักครู่นะคะ ย้ำอีกนี้ Toyota Hilux Revo ปี 2019 ตัว J พัทนะคะ รถกระบะห้องเย็นทำความเย็นติดลบ 20 องศานะคะ ในราคา 569,000 บาท จองรถวันนี้ทำสัญญาวันนี้นะคะ บอกเลยว่าเราจัดโปรโมชั่นให้เฉพาะ 26-27 นี้เท่านั้น แถมน้ำมันฟรี 6 เดือนนะคะ แคปหน้าจอไลฟ์สดนี้แล้วทักมาเลย ที่เบอร์นะคะ หรือว่าโทรมาก็ได้ ที่เบอร์ 083-222-2203 นะคะ ขอสายน้องกุ้งด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันอีก คอมเมนต์
เดี๋ยวก่อนจบเราไปแวะตู้เตี้ยกันนิดนึงนะ
ได้ค่ะ
ไอ้ตู้ไฮเอส
ได้ไปเลยค่ะพี่ ติดเครดิตออกได้ไหมคะ ยากไหม สวัสดีค่ะคุณพี่นัชชา ติดเครดิตก็สามารถออกได้นะคะ แต่บอกเลยว่าเงื่อนไขรถห้องเย็นเนี่ย อาจจะต้องดาวสูงหน่อย หากลูกค้าติดแบ็คลิสต์มานะคะ กุ้งขอเลยคนค้ำ1คนนะคะ เป็นเจ้าของโฉนดบ้านนะคะ และงบดาว 20% ของราคารถนะคะ เราถึงจะคุยกันต่อได้นะ ถ้าเป็นรถห้องเย็นนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ มีกระบะคันละ 200,000 ไหมคะ แนะนำหน่อย สวัสดีค่ะ คุณพี่ออน กระบะคันละ 200,000 มีนะคะ ตอนนี้มีปี 2007 เป็นนิสสันนะคะ มีหลายคันเลยที่ประมาณ 200,000 เริ่มต้นนะคะ สามารถ โทรเข้ามาได้เลย เดี๋ยวกุ้งให้ทีมงานส่งรูปรถให้พี่ออนดูเลยนะคะ เพราะว่ารถเราเยอะจริงๆนะคะ อาจจะพาไปชมไม่ได้อ่ะ
ไปได้หมด มาได้ไหมเนี่ย ไม่ได้เลยอ้าว สุดยอด
เห็นแล้วอยากไปวิ่งร่วมเลยครับ สวัสดีค่ะ อาจารย์สนอง อาจารย์สนองค่ะ ตอนนี้งานเยอะมาก กุ้งบอกเลยว่าอาชีพเดียวที่ไม่ตกงานในตอนนี้นะคะ กระบะเชิงพาณิชย์เป็นอีกหนึ่งตัวเลือก กระบะเชิงพาณิชย์เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ เพราะว่ากระบะเชิงพาณิชย์เนี่ย เอาง่ายๆว่า CP ไม่ร่ม เราก็ไม่ร่มนะคะ เพราะว่ากระบะเชิงพาณิชย์เนี่ยเขาก็ไปวิ่งพวก CP ไปวิ่งพวกค่ายแบรนด์ที่ดังๆเยอะๆอะเนาะ รายได้ขั้นต่ำการันตีเลย 5-6 หมื่น รวม หักลบค่าใช้จ่ายแล้วนะคะ คุณได้เลย 5-6 หมื่น เอารถออกรถไปคันเดียวนะคะ ลูกค้ามีเครดิตทำเรื่องออกรถ0 บาทนะคะ รับไปเลย รถผ่อนเริ่มต้น 10,000 แต่ลูกค้าได้รายได้มากกว่า 5-6 หมื่นนะคะ ก่อนจากไลฟ์กันนะคะ เรามาดูรถตู้ม่วงน้อยกันบ้าง
429ป่ะ
429 อ่ะ จำทะเบียนนะคะ1ทบเท่านอมเชอใช่ไหม
ชอเชอ
อ่ะชอกเชอนะคะ3526นะคะป้ายทะเบียนกรุงเทพมหานครนะคะ ใครหารถม่วงน้อยอยู่ข้างในนะคะ ความสูงประมาณ ประมาณ1.3 เมตรความสูงค่ะประมาณ1.3 เมตรลูกค้าไปขนเครื่องปริ้นก็ได้ที่ลูกค้ากุ้งมาออกรถไปเยอะๆนะเอาไปขนเครื่องปริ้นเอาไปขนธุรกิจส่วนตัวนะคะก็ค่อนข้างที่จะเยอะไม่น่าเปิดได้นะพี่
ได้เดี๋ยวไปเปิดด้านข้างเดี๋ยวเข้าไปดูให้
อ่ะโอเคไป นะคะคันนี้นะคะติดข้างในติดตีนเป็ดมาเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นตัว Toyota Hiace โม่งน้อยปี 2014 เครื่อง 3,000 ซีซีนะคะขออนุญาตนั่งนะคะคันนี้เครื่อง 3,000 ซีซีติดตีนเป็ดมาให้เรียบร้อยนะคะและที่สำคัญคือตรงกระจกก็มีกันกระแทกมาให้ เพราะฉะนั้นลูกค้าไปบรรทุกอะไรไม่ต้องกลัวว่าของจะกระแทกกระจกทะลุไปข้างหน้าเราใส่ใจทุกอย่างนะคะถ้าลูกค้าอยากเอาไปวิ่งร่วมหรือว่าเอาไปวิ่งอะไรก็ตามแต่นะคะสนใจเจาะกระจกเพิ่มนะตรงนี้อ่ะให้ดูเลยนะคะเป็นรอยเห็นไหม ของเรามีบริการเจาะกระจกเพิ่มเหมือนกันนะคะสามารถรวมในยอดกู้ได้เลยนะคะค่าใช้จ่ายนี้สามารถรวมในยอดกู้ได้เลยปี 2014 ในราคา 429,000 บาทยังจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ อ่ะยังจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะบอกเลยปี 2014 ราคา 429,000 บาทนะคะแต่ถ้าไม่น้อยกว่า 100,000 นะคะราคาจะอยู่ที่ 449,000 บาทนะคะเดี๋ยวให้ดูภายในนิดนึงรถล็อกหรือเปล่า อ่ะให้ดูภายในนิดนึงนะคะ นี่เลย Toyota Hiace ม่วง 3,000 ซีซีนะคะจะผลิตออกมาเป็นเกียร์ธรรมดาทุกคันนะคะไม่มีเกียร์ออโต้นะคะยกเว้นเวนจูรี่ นะคะถ้าเป็นตัว Hiace ม่วงน้อยจะเป็นตัวเกียร์ธรรมดาทุกคันลูกค้าติดกระจกเพิ่มนะคะบวกเงินไม่กี่หมื่นหมื่นต้นๆหมื่นกลางๆนะคะได้กระจกเพิ่มบวกในยอดจัดได้เลย นะคะจองออกรถ 1,200 บาทนะคะจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะโปรโมชั่นขับฟรีไม่ใช่นะคะตอนนี้เปลี่ยนแล้วเป็นโปรโมชั่นน้ำมันฟรี 6 เดือนนะคะมาเดี๋ยวเราเข้าร่มกันก่อนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีกนิดนึงว่ามีรถอะไรน่าสนใจอีกนะคะตามมาเลยตามมาเลย อ่ะ เหงื่อแตก อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในหมวดของรถเข้าใหม่บ้างนะคะ รถค่อนข้างที่จะเยอะตอนนี้กฤษฎากู๊ดคาร์เรารถเยอะมากสต็อกแน่นมากนะคะอันนี้ก็เป็น Porsche ตัวไหนเอ่ยเดี๋ยวดูให้ Porsche พี่ตัวนี้เขาตัว Cayman รหัสอะไรอะ
เพิ่งเข้ามาไม่รู้รหัสอ่ะ
อ่ะ อันนี้เซลล์พี่ลูกเต๋าภูทรนะ ค่ะ
เซลลูกเต๋าภูทรค่ะ ไม่รู้จักสเปครถคันนี้นะคะ
นะคะ
ขายรถกระบะได้ค่ะ
คันนี้ รถเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะคะเป็นตัว Porsche ตัว Cayman นะคะ ภายในเป็นเบาะแดงภายในก็คือแดงเลยยังไม่รู้ราคายังไม่รู้อะไรให้ชมก่อนนะว่ารถสวยมาก มาสภาพนี้ดูไลฟ์สดวันนี้ก็คือจำไว้เลยว่ารถมาวันนี้นะคะสภาพแบบนี้เลยเราไม่ใช่ว่ามาบิวแล้วจนแบบจำสภาพเก่าไม่ได้ไม่ใช่นะคะ อ่ะ ตรงมาเรื่อยๆนะคะเบนซ์ ตัวแวนมี Fortuner เข้ามาก็มีนะคะ BM GT ก็มีนะคะ BM เยอะมาก เห็นไหมไล่ไปรถเยอะมากเลย อ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าเรากี่นาทีแล้ว สองคันนะคะก่อนจบนี้ไปเลยค่ะ นี่กฤษฎากู๊ดคาร์เราส่งมอบรถเยอะมากช่วงนี้นะคะรถที่ขายดีช่วงนี้ก็จะเป็นรถตู้ รถตู้เย็นรถตู้ไฮเอ็ดม่วงน้อยรถตู้คอมพิวเตอร์ช่วงนี้จะขายดีมากเพราะว่า วิ่งงานนะคะ คันนี้ก็โอ้โหสะอาดเรียบร้อยเลยเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่คือสภาพรถนะคะที่ยังไม่ได้บิวเก็บงานนะคะอันนี้คือสภาพรถมาอย่างนี้เลยลูกค้าเอาไปก่อนรับรถเราบิวทำความงามความสวยให้นะคะ จัดทรงผมให้หล่อเหลาเลยนะคะเจาะกระจกเพิ่มเงินสามารถบวกยอดจัดได้ย้ำราคาอีกนิด Toyota Hiace ปี 2014 ในราคา 429,000 สามารถกู้ยอดเกินได้นะคะจัดเต็มได้ประมาณ 450,000 ล้นๆเลยลูกค้าออกไปไม่ต้องใช้เงินแล้วนะคะเตรียมมาแต่บัตรประชาชนใบเดียวทำสัญญา 1,200 บาทอยู่จังหวัดอะไรกุ้งก็มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะคะกรุงเทพมหานครยันเหนือใต้ออกตกเรามีเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่และมีบริการส่งรถถึงที่ค่ะจัดส่งทั่วประเทศเลยลูกค้าสนใจอยากดูรีวิวนะคะเรามีรีวิวเยอะมากทั้งรีวิวรถนะคะรีวิวจากลูกค้าและไลฟ์สดอย่างนี้ทุกวันนะคะเข้าไปดูได้เลยที่เพจกฤษฎากู๊ดคาร์ กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ search เลยภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้เจอเลยกฤษฎากู๊ดคาร์โชว์รูมรถมือสองนะคะที่ตั้งนะคะอยู่ถนนกาญจนาภิเษก3แถวเดอะมอลล์บางแคนะคะติดกับศาลเจ้าพ่อเสือหรือเขาเรียกว่าอยู่แถวสุขสันต์6อยู่แถวสุขสันต์หรือว่าวงแหวนเซ็นเตอร์เรา search อันไหนก็ได้นะคะเจอเหมือนกันหมดนะคะกฤษฎากู๊ดคาร์ตั้งอยู่ติดคอกพิทเลย อ่ะ ก่อนจากลากันไปนะคะขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อนิดนึงนะคะสนใจปรึกษาออกรถนะคะติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ กับกุ้งนะคะ 083-222-2203 จำเบอร์กันอีกรอบนึงนะคะ 083-222-2203 นะคะรถเยอะมากพี่ตากล้องแพนไปเลยค่ะ แล้วก็ก่อนจากลานะคะ ลืมไปกดติดตามให้หน่อยนะ Facebook กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ Line แอด Twitter TikTok YouTube นะคะ ช่องทางถูกช่องทางให้ท่านเข้าไปติดตามนะ เพื่อความมั่นใจก่อนซื้อรถนะคะ โอนเงินเข้าบริษัทกฤษฎากู๊ดคาร์เท่านั้น ชื่อบัญชีบริษัทจำกัดนะคะ company ห้ามโอนเข้าบุคคลนะ แล้วก็มีอะไรอีกจองตอนนี้ 1,200 บาท แถมฟรีน้ำมัน 6 เดือน อยากทราบเงื่อนไขรายละเอียดเพิ่มเติมโทรเข้ามาได้เลยนะคะ อย่าลืมขอสายน้องกุ้ง 0832222203 วันนี้ต้องขออนุญาตลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ร้อยครับ